สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่อง สมัครเป็นสมาชิกคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะแล้วก็ในไลฟ์สดจะได้มาพูดคุยนะคะ แล้วก็เช็คพลังงานให้ด้วย ส่วนพี่คะส่วนตัวก็ยังเปิดรับอยู่ค่ะ แอดไลน์ทักแชทได้เลยนะคะ คิว อาร์ Code อยู่ในแถบชุมชนหรือว่า community เข้าไปทางหน้าช่องเลื่อนลงมาจะเห็น คิว อาร์ Code อยู่นะคะ ก่อนจะปิดรับจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้า สาม วันว่าจะปิดรับพี่คะส่วนตัวนะคะ ปรึกษาปัญหาหัวใจอึดอัดไม่สบายใจในเรื่องราวของความรัก ซับซ้อนนะคะ เรื่องราวของความรู้สึกหรือว่าอยากได้คำตอบอะไรในใจนะคะ ก็แอดไลน์เข้ามานะคะ โอเคค่ะ topic ของเราวันนี้นะคะ เขาคนนี้นะคะ ไม่สามารถหยุดรักคุณได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาคนนั้นคือใคร กับ สาม Oracle Card ค่ะ เดี๋ยวโฟกัสที่ภาพที่หนึ่งนะคะ กล้องสั่นขออภัยด้วยนะคะ ภาพที่สองค่ะ ภาพที่สามค่ะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ topic ของเรานะคะ วันนี้ เขาคนนี้ไม่สามารถหยุดรักคุณได้เลยนะคะ เรามาดูซิว่าเขาคนนั้นคือใครนะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ เขาคนนี้ไม่สามารถหยุดรักคุณได้เลย เขาคนนั้นคือใครนะคะ ไม่สามารถหยุดรักคุณได้เลย คนกองที่หนึ่ง โอเค มา The Wheel of Fortune ค่ะ Devil ค่ะ สองดาบ คนที่มีประเด็นกับคุณนะคะ คนคนนี้นะคะ เหมือนกับว่า คุณกับเขาในตอนแรกอาจจะรู้สึกว่าโชคดีที่ได้เจอซึ่งกันและกัน มันเป็นโชคชะตานำพาให้ได้มาพบเจอกัน แต่มันก็มีอุปสรรคเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์กันนะคะ มี ปัญหานะคะ ไม่ว่าจะปัญหาในเรื่องของอะไรก็ตามแต่ อุปสรรคในเรื่องของอะไรก็ตามแต่ เดวิล ทางไกล นะคะ หรือปัญหาหัวใจต่างๆมากมาย มีการนิ่ง การตัดสินใจไม่ได้ในความสัมพันธ์ การที่ยังคงเหมือนกับว่าปล่อยค้างคาคาราคาซังไว้เป็นนานเนิ่นนานเป็นปีนะคะ หนึ่งเหรียญ The Wheel of Fortune นะคะ เขาคนนี้เขาอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับเขามันเกิดขึ้นได้จริงๆนะคะ หรือว่าเป็นรูปธรรมจริงๆ เป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปในระยะยาวจริงๆนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ เกิดขึ้นจริงๆ โดยที่ไม่มีอุปสรรคใดๆมาเกิดมาขวางกั้นนะคะ หรือถ้ามีประเด็นกันเขาก็อยากที่จะ ขอโทษนะคะ การขอโทษการขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ การ offer นะคะ ของขวัญนะคะ บางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ คุณไม่เข้าใจกัน คุณทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะ มีประเด็นกัน มีความอึดอัดในความสัมพันธ์นะคะ เพราะมีอุปสรรคในความสัมพันธ์ มีเสียใจนะคะ มีเจ็บปวด มีร้องไห้ เขาทำให้คุณเจ็บปวด เขาทำให้คุณร้องไห้หนักมากๆเลยนะคะ เจ็ดดาบเกิดขึ้น The Moon เกิดขึ้น สิบดาบเกิดขึ้น อือหือ ก็นะ จะไม่ให้หยุด รักคุณได้ยังไง คุณดีกับเขา คุณทุ่มเทให้เขา คุณรักเขา แต่ สุดท้ายแล้วมันจบ มันไปต่อไม่ได้ มันยังให้ความชัดเจน ให้ความเคลียร์อะไรไม่ได้เลย นะคะ เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเสียใจในความเป็นตัวตนของเขา ทั้งคำพูด ทั้งการกระทำนะคะ ทั้งการทิ้งไว้ให้รอ รอนาน รอเป็นปีก็ไม่มีความชัดเจนเกิดขึ้น มีแต่อุปสรรค มีแต่ทำให้คุณมีความกังวลคิดมากเสียใจนะคะ นอนไม่หลับ แล้วก็รู้สึกมัน มัน มันค้างคาคาราคาซังอ่ะ มันนานแล้วนะคะ มัน มันสมควรที่จะหยุดได้สักทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น สิบดาบ มีการ ทะเลาะกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ มีความอึดอัดไม่สบายใจแน่นอนค่ะ เจ็ดดาบ มีความรู้สึกของการแบบ แอบทำอะไรบางสิ่งบางอย่างลับหลังของคุณนะคะ ทำให้รู้สึกว่าคุณเสียใจและเจ็บปวดมากๆเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ที่เป็นประเด็นกับคนคนนี้ที่ผ่านมาที่ทำให้คุณเสียใจและเจ็บปวดเหลือเกิน เพราะฉะนั้นมีการจบมีการนิ่งลงไปนะคะ มีการห่างลงไป เด็กถือดาบนะคะ การติดต่อสื่อสารนะคะ เหมือนกับว่า คุณอาจจะเดินออกมาแล้วด้วยก็ได้นะคะ ด้วยความรู้สึกครั้งแรกรู้สึกว่าโชคดีที่ได้เจอกันอาจจะได้ความสัมพันธ์พัฒนาความสัมพันธ์กันไปทางที่ดี แต่สุดท้ายมันก็มีเรื่องให้ทำให้เจ็บปวดร้องไห้แล้วก็เสียใจและไม่ชัดเจน อาจจะมีใครบางคนในที่นี้ลังเลในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็ไม่ได้เคลียร์ไม่ได้ชัดเจนสักทีหนึ่ง คุณอาจจะตัดจบแล้วก็เดินออกจากเขามาก็ได้นะคะ ติดต่อสื่อสารพูดคุยการส่งข้อความหานะคะ เขาอยากที่จะคุยเคลียร์กับคุณ นะคะ ในความสัมพันธ์ คุณอาจจะได้รับข้อความนะคะ ยังไม่ทันได้ตั้งตัวกับ กับเขาคนนี้ก็ได้นะคะ ได้รับเมสเสจได้รับอะไรจากเขาคนนี้ หรือว่าการได้เกิดเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ เหมือนกับว่าอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพราะเขาอยากที่จะเคลียร์ประเด็นการพูดคุยนะคะ แปดถ้วยมันยังคงค้างคาแล้วก็คาราคาซังอยู่ ด้วยความที่ว่าเขาอยากอยากคุยกับคุณ ความรู้สึกเขายังก็ยังมีให้คุณ ยังตัดคุณไม่ขาด ยังคงหยุดรักคุณไม่ได้เลย ไม่สามารถหยุดรักคุณได้นะคะ มันยังคงคงแบบเป็นความรู้สึกของการพุ่งทะยานออกไปที่จะ ที่จะได้คุยได้เคลียร์ทุกสิ่งให้มันแบบ มันมันกระจ่างแล้วเข้าใจนะคะ มันเป็นการรอคอย ที่จะได้ เคลียร์ปัญหากันนะคะ แปดไม้ แปดไม้เท้า แปดถ้วยเขาก็ยังรู้สึกส่องแล้วเขาก็มองคุณอยู่แหละนะคะ เขาได้แต่มองสิ่งต่างๆนั้นที่มันผ่านไปไม่ว่าจะเป็น อดีตเก่าๆ เรื่องอะไรอะไรที่มันค้างคานะคะ ที่ปล่อยละทิ้งละวางไว้ ตัวตนของเขา King of Wands นะคะ เขาเป็นราชาไม้เท้าธาตุไฟ คนคนนี้มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเองนะคะ เป็นคนหนักแน่นทำงานเก่งมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนบุคลิกภาพดี ดูเท่ ดูมีเสน่ห์ friendly นะคะ อบอุ่น เป็นคนที่จริงจังนะคะ active ทำนู่นทำนี่ ทำงานได้เก่งมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่ ถ้า จะจีบคือต้องจีบให้ได้ นะคะ จะต้องแบบทำให้ได้ในทุกทีทุกทางนะคะ ประมาณนี้ แปดถ้วย เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะคุยกับคุณ พูดคุยกับคุณนะคะ อยู่ ถ้าก่อนหน้านี้เขาทำให้คุณเสียใจ เขาก็อยากที่จะ ขอโทษคุณหนึ่งเหรียญ เขาอาจจะเคยพูดอะไรไว้ว่าจะทำอะไรให้คุณ ว่าจะให้อะไรคุณ แต่เขาอาจจะยังไม่ทำก็ได้นะ วันนี้กลับมา หรือถ้าได้มีโอกาสเขาก็อยากที่จะ ทำความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาให้มันเกิดขึ้นจริงๆนะคะ ให้มันไปต่อได้เป็นรูปธรรมจริงๆเนาะ อยากที่จะไม่มีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้น King of Wands นะคะ ห้าเหรียญคือการรอคอยก็อย่างที่บอกค่ะ เขายัง เขายังตามคุณอยู่เลยนะคะ ยังตามคุณยังรอคอยคุณยังส่องยังมองคุณอยู่ยังแบบยังไม่ได้ยังไม่ได้หายไปจากวงจรความรักจากเส้นทางความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ตัวตนของคุณเป็นราชินีถ้วยนะคะ คุณสวยและคุณมีเสน่ห์มากๆ คุณเทจบจากเขามาก็ได้ เพราะเหมือนกับว่าจะต้องมีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกรู้สึกว่าออกมาจากในความสัมพันธ์นะคะ ด้วยความที่แบบ คุณโอเคแล้ว คุณอยู่ได้กับตัวเองแล้ว คุณไม่สนใจแล้ว คุณก็เทจบจากเขามา เขาชอบคุณมากๆ คุณน่ารัก คุณมีเสน่ห์ คุณอบอุ่น คุณอ่อนโยน คุณเข้าใจผู้ผู้อื่นนะคะ เป็นคนที่มีน้ำใจ มีน่ารักมากๆ สวยเซ็กซี่ แล้วดูดีมีเสน่ห์ นะคะ แต่ว่าก็เป็นคนที่คิดมากคิดเยอะเหมือนกัน เป็นคนมีความอ่อนไหว เซนซิทีฟ คุณอาจจะมีเซนส์สัมผัสที่ดีนะคะ บาง บางอารมณ์ความรู้สึกของคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่า ไม่แน่ใจกับความรู้สึกของตัวเองที่รับรู้ได้นะคะ แต่นั่นแหละคือเซนส์ของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเหตุและผลมากขึ้น คุณจะตัดสินใจหรือว่าคุณอาจจะดูอะไรบางสิ่งบางอย่างออก โดยที่ความรู้สึกของเราจะ จะ จะอยู่ อยู่ใต้เหตุผลหน่อย คุณจะรู้สึกว่าควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีนะคะ ราชินีถ้วย ราชาไม้เท้าชอบคุณจริงๆนะคะ แล้วก็อยากที่จะ ให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้อยู่ สุดท้าย ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณด้วยค่ะ ว่าคุณจะไปต่อหรือเปล่านะคะ นี่คือ เขาคนนี้ไม่สามารถหยุดรักคุณได้เลย ก็คุณน่ารัก แล้วคุณดูดีขนาดนี้นะคะ คุณดีกับเขาขนาดนี้จะไม่ให้ จะ จะหยุดรักคุณได้ยังไงนะคะ ยังคง เฝ้าตามแล้วก็เฝ้ารอเฝ้าส่องคุณอยู่นะคะ นั่นเองนะคะ คนกองที่หนึ่งเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ topic ของเรา เขาคนนี้ไม่สามารถหยุดรักคุณได้เลยนะคะ โอเค ใครต้องการเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะ ปรึกษาปัญหาหัวใจอึดอัดไม่สบายใจเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ แอดไลน์ทักแชทได้เลยนะคะ พี่คะส่วนตัวยังเปิดรับอยู่นะคะ The Fool ถ้าปิดรับแล้วจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าค่ะ The Fool ค่ะ แล้วก็เด็กถือไม้เท้า เขาคนนี้หยุดรักคุณไม่ได้เลย เขาคนนั้นคือใคร เขาเป็นคนทางไกลของคุณ เป็นคนรักอิสระ เป็นคนที่มีอิสระในตัวตนของตัวเองนะคะ เป็นคนที่โสด แฮปปี้ ดูดี มีเสน่ห์ อาจจะโสดมาได้นานสักพักสักระยะนึงละหนึ่งแล้วนะคะ สันโดษอยู่คนเดียวได้ มีความสุขด้วยตัวเองได้นะคะ ก็คือไปนู่นไปนี่กับตัวเองได้ support ดูแลตัวเองได้ รักธรรมชาติ รักสัตว์ คือเป็นคนที่แบบ สามารถที่จะแบบลันล้าอยู่คนเดียวได้สบายๆเลย เพราะเขารู้สึกว่าคือโสดก็คือโสด ไม่ได้มองหาความรักอะไร และอาจจะเป็นโสดมานานแล้วก็ได้ด้วย แล้วหรืออาจจะเป็นคนที่แบบมีการหย่าร้างมาในอดีตประมาณนี้ก็ได้นะคะ เขามีความขี้เล่น เขามีความน่ารัก เขาขี้เล่นน่ารัก เขาดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่คิดบวก เป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะ บางทีสันโดษก็คือ เงียบไปเลย นิ่งไปเลยนะคะ อยู่คนเดียว แต่ถ้าเข้าสังคมเขาก็เป็นคนที่แบบ enjoy friendly ได้ทุกคนเลยจริงๆนะคะ เป็นคนที่คุณเคยคุยเรื่องของการ แต่งงานนะคะ สร้างครอบครัว เคยคุยเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัวหรือว่าการจริงจังการ commitment ในความสัมพันธ์นะคะ และก็เป็นเก้าถ้วย The Empress ออกมาสองเหรียญอัศวินเหรียญ แล้วก็ตัวตนของคุณ Queen of Pentacles หรือธาตุดิน หรือ The Empress นี่เองดูสิออกมานะคะ สวยสง่างามมากๆเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า คุณเป็นราชินีเหรียญ เป็น The Empress ผู้ซึ่งมีเพียบพร้อมทุกอย่างความสวยความมีเสน่ห์ความอีโก้ ความเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง เป็นคนที่แข็งแกร่ง เข้มแข็งมากๆ มีความอดทน รักเดียวใจเดียวนะคะ รักใครรักยาก แต่รักก็คือรักและทุ่มเทให้มากๆเลย เขาหรือคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ หรือว่าทั้งคู่ก็ได้นะคะ อาจจะมีลูกติดก็ได้ อาจจะเป็นคนที่โสดมานานก็ได้ ตัวตนของเขาคนนี้นะคะ ดูสิ เขาเป็นคนโสดนะคะ ตอนเนี้ย อย่างที่บอกโสด แฮปปี้ มีชีวิตที่ดีมากๆเลยทีเดียว มีความอุดมสมบูรณ์ของตัวเอง เขาแบบโสดก็คือโสดอะ ไม่ได้มองใคร ไม่ได้ commitment กับใครนะคะ ยังคงที่จะทำงานอยู่กับตัวเองนะคะ มีความสุขในทุกๆวัน มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินนะคะ ถ้าเขาอยู่ในความสัมพันธ์ เขาก็สามารถ support ดูแลได้เป็นได้ดูแลคุณได้เป็นอย่างดี เป็นคนแต่งตัวทันสมัย เป็นคนแต่งตัวดูดี friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ อาจจะมีคนชื่นชอบเขาอะไรแบบนี้ แต่เขาก็ไม่ได้สนไม่ได้อะไร ก็มีคนคุยแต่เขาก็ไม่ได้ commitment กับใครค่ะ เพราะเขามีความสุขกับตัวตนของตัวเอง และเขาเป็นคนที่จิตใจดีด้วยนะคะ อาจจะอายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่มี power มีคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงกว่าก็ได้นะคะ แต่เขาก็ยังดูอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัย เป็นคนที่ชอบทำบุญหรือว่าเป็นผู้ให้ นะคะ มีบริวารเยอะแยะที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการ เป็นคนที่คิดนู่นคิดนี่ เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นอะไรแบบนี้นะคะ คุณกับเขามันมีความเชื่อมโยงความรู้สึกของความเหมือนกันบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าแรงดึงดูดที่คุณกับเขาได้รู้สึกว่าชื่นชอบกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอนะคะ รู้สึกว่าเขาอาจจะถูกชะตา ต้องตาต้องใจกับคุณมากๆเลย แล้วเขาก็ แล้วคุณก็ถูกชะตาต้องตาต้องใจเขาด้วย เพราะคุณเป็น The Empress ผู้ซึ่งสวยงามมากๆ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าคุณน่ารัก มีทั้งความน่ารัก ความเก่ง ความหนักแน่น ความมั่นคง เรียบหรูดูดี มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ และสามไม้เท้า คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆ แม้ว่าจะเจออะไรก็ตามนะคะ เขาไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง จะส่งข้อความหาคุณแล้วคุณจะตอบหรือไม่ตอบ หรือว่าผลออกมาจะเป็นยังไง เป็นคนที่สู้แล้วก็ลุยกับชีวิตมากๆค่ะ ไม่กลัวสิ่งใดด้วยนะคะ ยึดติดยึดมั่นกับสิ่งที่ตัวเองต้องการทำนะคะ เป็นคนที่ผ่านอะไรเยอะแยะมาในชีวิตเยอะแยะมากมายเหมือนกัน แล้วเขาก็เป็นอัศวินเหรียญผู้ซึ่งเป็นคนที่มั่นคง ถ้าเขารู้สึกว่าเขาจะเดินหน้าในความสัมพันธ์ เขาก็จะเป็นอัศวินเหรียญที่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดู ดูไม่หวือหวาเลย ดูนิ่งมากๆ แต่มีความมั่นคง เป็นความสัมพันธ์ในระยะยาว และตัวตนของคุณเป็นเก้าเหรียญด้วยนะคะ เป็นเก้าเหรียญ เป็นคนที่แบบคือ perfect มากๆในสายตาและความรู้สึกของเขานะคะ และเป็นสิบเหรียญด้วยนะคะ ใบนี้ออกมาสิบเหรียญคือจบเลยทีเดียวว่าเขา คือด้วยความที่ว่าคุณเป็น The Empress คุณเป็นราชินีเหรียญ คุณเป็นเก้าเหรียญ คุณเพียบพร้อมดูดีมากๆ คุณอาจจะเป็นธาตุลม เขาอาจจะเป็นธาตุ ธาตุดินก็ได้นะคะ จริงๆเป็นได้ทุกธาตุ แต่ตัวตนที่ออกมาคือคุณมีเหตุและผลมีความเป็นผู้นำสวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ และตัวเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เหมือนกัน คือเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่ ดูน่าค้นหาด้วยกันทั้งคู่ ดูเป็นคนที่มีความรู้ มีอะไรที่แบบลูกเล่นลูกล้อลูกชนกันตลอดเวลาได้ แล้วคือเหมือนกับว่าสองเหรียญนะคะ ความหยินกับหยางความลงตัว โสดก็คือโสดเลยนะคะ สามารถฉันก็เป็นโสดได้ เขาก็เป็นโสดได้นะคะ ต่างคนต่างมีความอีโก้ซึ่งกันและกัน แต่มีไลฟ์สไตล์อะไรที่เหมือนกันนะคะ ความเรียบหรูกับอะไรที่แต่งตัวเป้าหมายในชีวิต สิบเหรียญคือความมั่งคั่งนะคะ ร่ำรวยในความร่ำรวย มั่งคั่งร่ำรวยชีวิตคู่เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคนคนนี้คุณกับเขาเจอกันครั้งแรกก็อาจจะรู้สึกว่ามีเคยคุยเรื่องของการแต่งงานหรือว่าการมีครอบครัว การมีลูกตั้งแต่ครั้งแรกหรือว่าการมองความสัมพันธ์แบบ มีเป้าหมายในชีวิตของกันและกันที่เหมือนกันนะคะเหมือนกับว่าคุณก็มองความสัมพันธ์แบบจริงจัง serious relationship เขาก็มองแบบนั้นเหมือนกัน ต้องการ ต้องการความสัมพันธ์ที่ ชัดเจนไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเล่นๆนะคะ ไม่ใช่ one night stand อะไรแบบนี้นะ ดูสิแล้วเขาแล้วคุณก็แบบสวยสง่างาม เขาก็ดูดีมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่นะคะ ไม่ใช่ความไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเจอเขาคนนี้แล้วคุณดึงดูดเขามากๆ แสดงว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเรียนรู้กับเขาคนนี้ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เป็นความสัมพันธ์ระยะยาวด้วย เป็นคู่ชีวิตจริงๆนะคะ ที่อยู่เคียงข้างเคียงคู่กันนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าคู่ชีวิตที่แบบจะต้องใช้ชีวิตกับตัวเองได้ด้วย จะต้องเรียนรู้อะไรต่างๆกับตัวเองได้ด้วย และจะต้องเข้าใจในความสัมพันธ์กับอีกคนหนึ่งได้ด้วย ต้องมีพื้นที่ให้แก่กันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีคุณมีความใจร้อน ถ้าคุณมีความเป็นคนที่แบบจะขอความชัดเจนเลย อาจจะไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ของเขาคนนี้ เพราะเขาเป็นคนที่มองความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไปจริงๆนะคะ เป็น step จริงๆ ด้วยความที่ว่าเขามีเป้าหมายในชีวิตของเขาเองนะคะ เราก็ต้องดูคู่ของเราด้วยว่าเขามีเป้าหมายในชีวิตคืออะไร เขาต้องการที่จะมี ประสบความสำเร็จ มีความมั่นคงมั่งคั่ง หรือว่าเป็นคนที่สามารถดูแลคุณได้ทั้งชีวิต เขาก็จะต้องมีอะไรที่โปรเจกต์แผนที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะฉะนั้น คนคนนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลาในความสัมพันธ์ แล้วยิ่งเขาผ่านเอ่อ เรื่องราวการหย่าร้างมา การเจ็บปวดอะไรมาแล้วเขาก็ต้องแบบมี standard ที่จะแบบว่าค่อยๆดูในความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ เพราะยิ่งคุณเป็น The Empress ขนาดนี้นะคะ เป็นราชินีเหรียญขนาดนี้ เขาจะยิ่งไม่อยากจะแตะคุณให้รู้สึกว่าเสียใจเจ็บปวดหรือว่าอะไร มันจะเหมือนกับว่าถ้ามีอะไรที่ห่างที่นิ่งกันไป เขาก็ยังคงไว้อย่างนั้น เขาก็จะไม่รู้สึกว่า ทำให้คุณรู้สึก เอ่อรวดเร็วมากเกินไป เข้าหาเร็วมากเกินไป หรือว่าทำให้คุณรู้สึกว่าเขามาชั่วครั้งชั่วคราว เขาจะปฏิบัติกับคุณเดินความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆเข้าหาคุณ ไม่อยากทำให้คุณรู้สึกว่า เเขาเป็นคนที่ไม่ดี เขาจะพยายามทำให้ตัวเองรู้สึกว่า อยู่กับเขาแล้วปลอดภัยและมีความสุข ให้คำปรึกษาอะไรกับคุณได้ เหมือนกับเป็นผู้ใหญ่แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาอายุเท่ากัน เท่ากันกับคุณ เขาอาจจะแสดงความต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ออกมา ให้คุณได้รู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วคุณสามารถปกป้องเขาได้นะคะ อะไรแบบนี้ แล้วเขาก็ เขาก็แบบเป็นอะไรที่แบบถ้าเขาบอกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่พูดตรงๆหน่อยนะคะ พูดตรงๆ หรือว่าบางทีพูดอ้อมๆก็ได้ แต่ถ้าพูดตรงเขาอาจจะทำให้ให้คุณรู้สึกว่า เสียใจในบางสิ่งบางอย่างด้วยความที่ว่าอาจจะยังไม่พร้อมในความสัมพันธ์ ถ้าคุณไปพูดในเรื่องของความชัดเจนอาจจะไม่ได้คำตอบจากเขานะคะ คนกองที่สอง แล้วก็บางสิ่งบางอย่างมันต้องใช้เวลาจริงๆ ถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ในระยะยาว แล้วเป็นความสัมพันธ์แบบว่าคุยกันตั้งแต่ครั้งแรกเป็นเหมือนเพื่อนกันไปก่อน ศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบในความสัมพันธ์ มันก็จะเป็นอะไรแบบว่ายิ่งนานวันก็จะยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า เอ่อ เข้าใจเขามากขึ้น เข้าใจในความสัมพันธ์ เข้าใจการกระทำคำพูดที่เขากำลังจะกำลังที่จะสื่อกับเรามากขึ้น วันเวลาระยะทางจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจกับตัวตนของเขา แล้วก็ เอ่อ เชื่อมั่นในตัวตนของเขาและการกระทำของเขามากขึ้นนะคะ นี่คือพลังงานคนกองที่สอง เขาคนนี้ไม่สามารถหยุดรักคุณได้เลย เพราะเขา หลงเสน่ห์หลงรักคุณไปแล้วตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ และเป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ด้วย เป็นความสัมพันธ์แบบระยะยาวแบบมั่นคง และเขาคนนี้ค่ะอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ มั่งคั่งมั่งมีมีฐานะดีก็ได้นะคะ สิบเหรียญ คือด้วยความที่ว่าเขาเป็นเก้าถ้วยด้วยนะคะ เขาอาจจะมีความมั่งคั่ง มีความมีหน้าที่การงานดี แล้วก็มีทรัพย์สมบัติอะไรแบบนี้นะคะ คือเป็นคนที่สามารถ support ดูแลคุณได้ทั้งชีวิตเลยทีเดียวนะคะ เพราะเขาเป็นคนโสดที่มีเพียบพร้อมทุกอย่าง เป็นคนโสดที่ ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ได้นะคะ คนกองที่สองสวยงามมากๆเลย และเขาอยากทำให้คุณ เป็นสิบเหรียญด้วย เพราะตอนนี้คุณเป็นเก้าเหรียญนะคะ อยากเป็นกายใจ อยากเป็นคนที่ support ให้คุณทั้งตัวและหัวใจจริงๆนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ คนกองที่สอง เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ กับคนคนนี้แหละที่เขาไม่สามารถหยุดรักคุณได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ เขาคนนี้ไม่สามารถหยุดรักคุณได้เลยนะคะ เขาคนนั้นคือใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ท่านใดที่จะเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะ ปรึกษาปัญหาหัวใจ อึดอัดไม่สบายใจ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เรื่องราวที่มันซับซ้อน สับสน อยากได้คำตอบนะคะ ส่วนตัวก็แอดไลน์ทักแชทได้เลยนะคะ พี่คะ ส่วนตัวยังเปิดรับอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าปิดรับก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งล่วงหน้านะคะ ประมาณสามวันเนาะ โอเคค่ะ เรามาดูซิว่าเขาคนนี้นะคะ ไม่สามารถหยุดรักคุณได้เลย พลังงานคนกองที่สาม อือหือ เขาคนนั้นคือใครคะ ออกมาแล้วนะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ The Tower สามดาบ ห้าดาบ เขาเป็นคนแต่งตัวทันสมัย อายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้นะคะ หรือว่าอายุมากกว่าก็จะดูอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัย เป็นคน เป็นคนมีความฝันนะคะ เป็นคนมีความฝัน เป็นคนมีความขี้เล่น น่ารัก friendly ดูดี มีเสน่ห์ ชอบศิลปะ ชอบ art ชอบคิดนู่นคิดนี่นะคะ มีความคิดสร้างสรรค์อยู่ตลอดเวลานะคะ เป็นคนมีแรงผลักดันตลอดเวลา เป็นคนที่มีประเด็นกับคุณ อาจจะมีเรื่องราวอะไรที่มันกระทันหันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ระหว่างคุณกับเขา มีเรื่องให้เจ็บปวดเสียใจ สามดาบ เขาอาจจะทำให้คุณเสียใจร้องไห้บางสิ่งบางอย่างนะคะ ทำให้คุณเจ็บปวด ก่อนหน้านี้กับเขาคนนี้มีประเด็นกันนะคะ หนึ่งดาบ อาจจะเคยคุยในเรื่องของการชัดเจนในความสัมพันธ์กันไว้ เคยคุยในเรื่องของ จะเอายังไงในความสัมพันธ์ The Lovers ค่ะ แล้วก็ อัศวินเหรียญ คุณกับเขาอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของอะไรก็ตามเกิดขึ้น เพราะว่าเหมือนกับว่าอาจจะคุยในเรื่องของการชัดเจนในความสัมพันธ์ก็ไม่ให้ความชัดเจนสักทีนึง ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่ารอคอยในความสัมพันธ์ แล้วก็ รอคอยในความสัมพันธ์มานานนะคะ ทำให้ มัน คุณอาจจะตัดจบจากเขามาราชินีดาบนะคะ คนคนนี้คุณอาจจะรู้จักกับเขาผ่านเพื่อน เพื่อนแนะนำนะคะ หรือว่าที่ทำงาน หรือว่ามีเพื่อนร่วมกัน ถ้ารู้จักกันออนไลน์ก็อาจจะมีเพื่อนร่วมกัน คุณกับเขาเป็นความรักที่เหมือนกับว่าเหมือนพรหมลิขิตถูกชะตาต้องตาต้องใจนะคะ รู้สึกว่ามีความ มีความอะไรที่แตกต่างกัน อะไรที่มันมีความรู้สึกเป็นรักแรกพบ หรือว่าความที่ถูกชะตาเหมือนพรหมลิขิตที่ให้มาให้ได้มาพบเจอกัน ชื่นชอบซึ่งกันและกัน มันมีการมองมองมีการส่องๆกันภายใน ภายในเพื่อน เขา เขา เขาอาจจะแสดงความสัมพันธ์กับคุณเป็นแบบว่า เอ่อ มากกว่าเพื่อน แต่ยังไม่ได้ให้ความสัมพันธ์ ยังไม่ให้สถานะอะไรหรือเปล่านะคะ ราชินีดาบสาวสวยผู้นี้คุณก็ตัดจบจากเขามานะคะ โดยที่คุณรู้สึกว่าคุณเคลียร์แล้ว คุณโอเคแล้ว ด้วยการตัดจบจากเขามา เพราะคุณสวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ คุณมีความเป็นผู้นำ แล้วคุณมีประเด็นกันด้วย คุณอาจจะ ขอความชัดเจนจากเขาคนนี้ แต่ไม่ได้ความชัดเจนนะคะ อาจจะได้ คุณอาจจะตัดจบจากเขามา และฉะนั้นเขายังคงต้องการที่จะคุยและเคลียร์กับคุณ อยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณ อยากพบเจอกับคุณ อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนเดิม หรือยังคงเป็นเพื่อนที่ดีกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อยากที่จะเข้ามาคุยนะคะ ส่งข้อความหาการคุยกันอย่างชัดเจน กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ หกไม้เท้าการได้รับชัยชนะในเรื่องความสัมพันธ์ การเข้ามาทำให้คุณภูมิใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนคนนี้ดูอาจจะมีความเป็นคนมีอีโก้นะคะ ทำอะไรดูต้องแบบ ต้อง ต้องทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าดู โชว์ออฟ ดูยิ่งใหญ่หน่อยนะคะ มีความเป็นผู้นำสูง เพราะฉะนั้นคุณอาจจะรู้สึกว่า คนคนนี้เขาไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดง่ายๆ เขาผ่านอุปสรรคเรื่องราวมาอย่างมากมายในชีวิตแล้ว ผ่านความเจ็บปวดเสียใจ ผ่านอะไรเยอะแยะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ไม่กลัวสิ่งใดเลยนะคะ ไม่กลัวสิ่งใดเลยจริงๆ เป็นคนที่สู้ทุกอย่างแล้วก็ลุยทุกอย่างนะคะ เขายังมอง เขายังตาม เขายังส่องคุณอยู่เลยนะคะ ยังตามยังมองยังส่องอยู่ ยังไม่ได้ปล่อยความรู้สึกไปไหนจากคุณ เพราะเขารู้สึกว่าเขา เขายังคงรักคุณ The Lovers ขึ้นเห็นไหมคะ เขายังรักแล้วก็ผูกพันกับคุณ ไม่สามารถที่จะหยุด รักคุณได้เลย มันยังมีความผูกพันลึกซึ้งอยู่ตรงนี้ เรื่องราววันเวลาระหว่างคุณกับเขา เขาอยากที่จะมีโอกาสนะคะ ให้คุณกับเขาได้กลับมาชัดเจนและกลับมาคุยกัน ให้เดินหน้าความสัมพันธ์ในความ ความรู้สึกที่ดีต่อกันได้ เพราะฉะนั้นอยากนัดเจอกับคุณดินเนอร์ทานข้าวพูดคุยและปรับความเข้าใจ เพราะเขา อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะ พัฒนาไปในระยะยาว แล้วก็อัศวินเหรียญยังมั่นคงยังอยู่ที่เดิมยังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม นี่ห้าเหรียญคือการรอคอยนะคะ การรอคอยการส่องการมองหาการแบบก่อนหน้านี้อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า The Hangman นะคะ เข้าหากันมากเกินไป ตามกันมากเกินไป แคร์กันมากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็รู้สึกว่าครั้งนี้เขาก็คงเป็นคนที่ใส่ใจแล้วก็แคร์ความรู้สึกของคุณ อยากที่จะทำให้คุณกับเขา ได้กลับมาสร้างความสัมพันธ์กันอีก เพราะเขาไม่สามารถหยุด หยุดรักคุณได้เลยนะคะ และคุณก็มีเพื่อนร่วมกันด้วย มีอะไรร่วมกันด้วยนะคะ อาจจะอยู่ในที่ทำงานเดียวกัน มีความผูกพันที่แบบว่า เห็นกันเกือบทุกวันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็เลยยิ่งทำให้รู้สึกว่าไม่สามารถหยุดรักได้จริงๆกับราชินีดาบผู้นี้นะคะ จะทำไงให้ให้ได้คุยได้เคลียร์กับคุณกับกับปัญหาที่มัน มันเกิดขึ้นไปกระทันหันณวันนั้นนะคะ และจะเข้ามาชัดเจนจะคุยกันได้ยังไง เคลียร์คุยใจกัน เพราะยังคงรักและคิดถึงคุณอยู่นะคะ The Hangman การรอคอยนะคะ สี่ไม้เท้าสวยงามมากๆเลย เขาเห็นคุณเป็นราชินีนะคะ ราชินีที่ใส่ชุดเจ้าสาว ใส่ชุดสวยๆ สี่ไม้เท้า คุณกับเขาอาจจะเคยคุยในเรื่องของการแต่งงาน กันไว้ก็ได้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาส่องหาคุณ เขามองหาคุณ เขาคิดถึงคุณ เขาเห็นคุณเป็นอีกคนหนึ่งในกระจกที่มีความสวยแล้วก็มีเสน่ห์นะคะ เพียบพร้อมดูดีทุกอย่าง แต่คุณอาจจะดูเป็นคนที่ตัดคือตัดจบคือจบ แล้วก็มีความเป็นผู้นำและมีเหตุผลนะคะ แต่ว่ามีจิต เอ่อ มีความรู้สึกเป็นคนที่อ่อนไหวนะคะ เป็นคนที่อ่อนไหว ภายนอกอาจจะดูแข็งกร้าว แต่ภายในจิตใจคุณอ่อนไหว เซนซิทีฟ นะคะ เพราะว่ามีธาตุน้ำในความรู้สึกในตัวนะคะ เพราะฉะนั้น The Hangman การรอคอยทิ้งไว้เพื่ออะไรที่มันดราม่า เพื่อที่จะได้เข้ามาคุยและเคลียร์กับคุณเอง เพราะเขายังรู้สึกไม่สามารถหยุดรักคุณได้เลย สี่ไม้เท้านะคะ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาค่ะ The Lover และสี่ไม้เท้าขึ้นเนาะ เดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้จนถึงกระทั่งแต่งงานสร้างครอบครัว เห็นไหมคะ ใส่ชุดวิวาห์ เห็นคุณใส่ชุดวิวาห์ เห็นคุณมีความสุข การแต่งงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ การได้มีเรื่องราวเฉลิมฉลองระหว่างกันและกัน เพราะฉะนั้นเขารู้ว่าคุณอยากแต่งงานนะคะ แล้วเขาก็อยากแต่งงานกับคุณเหมือนกันนะ จะทำยังไงดีนะคะ จะไม่ จะทำให้ความรักคุณกับเขากลับมาเป็นสี่ไม้เท้าได้อย่างไรนะคะ มาสร้างความรักที่มั่นคงได้ยังไงระหว่างกันและกันนั่นเองนะคะ รู้สึกว่ายังไงฉันก็ต้องสู้ เขาก็ยังรู้สึกตามคุณอยู่เลยนะคะ ยังตามคุณอยู่ ยังส่อง ยังมองคุณอยู่ อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย ตอนนี้ก็ได้แต่ทิ้งระยะห่างนิ่งออกไปก่อนนะคะ กับ กับอะไรที่รู้สึกว่ามัน มัน มันดราม่าหรือว่ามีเรื่องราวมีประเด็นกันนะคะ คนกองที่สามนะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ เขาคนนี้ไม่สามารถหยุดรักคุณได้เลยจริงๆนะคะ เฝ้ารอแล้วก็ติดตามคุณอยู่นะ ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของราชินีดาบผู้นี้แล้วล่ะค่ะนะคะ ว่าจะคุยกับเขาไหม ว่าจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะ จะเดินหน้าความสัมพันธ์ต่อหรือเปล่านะคะเพราะคุณเป็นคนที่สวยและเลือกได้และมีเสน่ห์มากๆจริงๆนะคะ ทำให้เขาคนนี้ไม่สามารถหยุดรักคุณได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ